สวัสดีค่ะ บรรยากาศแบบนี้มีไม่บ่อย แม่เพ็ญกับคุณลุงเลยถือโอกาสเดินย่อยอาหาร พาเพื่อนๆชมเมืองไปด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะ สถานีรถไฟนะคะ รถไฟยังปิด เพราะว่าเขาซ่อมแซมทางจะไม่เปิด หน้าร้อนนี่มักจะปิด โอ้บรรยากาศดีมากเลยที่นอร์เวย์ ทั้งที่ฝนตกนะนี่ดอกไม้สวยงามมาก ทั้งที่ฝนตกนะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟ้ามืดมัวมน แล้วฝนก็ตก ตกทุกวันเลย ฝนเยอะแต่ว่ามันตกไม่แรง มีบ้างตกแรง แต่ว่า2-3 วัน นี้ตกไม่แรง มาเดินรอบสะพานแล้วสะพานนี้ก็ยังไม่เสร็จค่ะ แต่แม่เพ็ญก็จะถ่ายมาเรื่อยๆ ถ่ายพอได้ข้อมูลนิดหน่อยอุ้ยนี่เห็นไหม เออได้เยอะแล้ว อันนี้สะพานเขาจะเปิดภายในไม่กี่เดือนอีก2 เดือน เขาบอกว่า2 เดือนก็จะเปิดละ ถ่ายไปเรื่อยพอ มีการบ้านส่งพี่อยู่นะคะทุกคน คุณลุงเดินไปก่อนแล้ว เมื่อกี้นี่ขึ้น ไลฟ์สดนะ <laughs> เวลาเดินจะถ่ายเอาบรรยากาศสักหน่อยค่ะ ทีนี้ หลุดจังเลยเนี่ยแต่เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด มันหลุดแล้วก็เวลาเดินนี่มันสั่นสะเทือน เราต้องเดินช้าๆมาเดินกับคุณลุงนี่มัน จะต้องเดินไวหน่อยเดี๋ยวนี้แกเดินไวแกขาแกแข็งแรง แต่ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ ว่าขาแข็งแรงแต่ก็ยังขึ้นขึ้นลงลง บางที แกเดินไม่ไหว ขึ้นนิดขึ้นหน่อยนะคะทุกคนนะ ไป เรื่อยๆกะว่าจะไม่ตัดต่อหรอกจะ หา เอาความเคลื่อนไหว หา งานบ้านการบ้านก็ว่าไป ส่งพี่อยู่เนาะ สัก2-3 นาทีก็ยังดี ไปขึ้นสะพานด้วยกัน เขาไม่ยืนทำอะไรตรงสะพานนะ เขาไม่ได้กันอะไรนะพักผ่อนพักผ่อน ยืนรอเพื่อนเขา ขึ้นสะพานค่ะ ภายในปีนี้สะพาน จะหายไปละ ขึ้นก่อน อีก2 เดือนนะคิดว่าสะพานก็จะ เอาลง บันไดเนี่ยค่ะบันไดข้ามแม่น้ำเนี่ย เขาจะลงแล้วก็ อันนี้ก็เป็นสะพานชั่วคราว ภายใน 2 เดือนนี้ก็เอาลงแล้ว เดี๋ยวให้ดูสะพานใหม่ นู่นค่ะสะพานใหม่ สะพานใหม่ไปนู่นเลย เนี่ย ให้ดูสะพานใหม่ <laughs> ปิด 2 ปี ไปแล้วคุณลุง ไปก่อนละ ไปก่อนละ สะพานนี้ใช้แค่ 2 ปี แม่เพ็ญเดินผ่านบ่อยนะคะ ถ้าจะมาขึ้นรถไฟหรือไปว่ายน้ำ โอ้โห พูดถึงไปว่ายน้ำ ไม่ได้ว่ายน้ำนานละ นานเลย <laughs> แม่เพ็ญไม่มีอะไรสำคัญสำคัญ เป็นข้อมูลที่สำคัญสำคัญนะคะ <laughs> ขี้เกียจหาข้อมูล มาถ่ายเป็นการบ้านเฉยๆ เป็นการบ้าน การบ้าน เดี๋ยวแม่เพ็ญมาดูตรงนี้ก่อน ดูแม่น้ำเนี่ย เป็นทางรถไฟที่คุณลุงทำงานอะ ทำงานให้บริษัทรถไฟ รอ ว้าว <laughs> รอ ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นแม่เพ็ญตาม ไม่ได้ยินเสียงก้าวเดินตามแก แกอยู่หรอก แม่เพ็ญก็จะไม่ Jeg skal bare gå foran deg. สวย ทิวทัศน์สวยงามไหมคะทุกคน ดูภูเขาสวย ภูเขาลูกนี้แหละค่ะ ที่ว่าแม่เพ็ญขึ้นไปข้างบนกับคุณสายพิน ลูกนี้แหละ <laughs> แต่ว่าเราขับรถไป เวลาแม่เพ็ญเดินก็จะเดินตรงเนี้ย ตรงหน้าเลย ตรงนี้แหละ ถ้าขับรถก็จะต้องไปฝั่งโน้น ทางขึ้น พูดถึงสะพานนี้ก็สวยเหมือนกันนะ โอเคแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน ได้ 5 นาทีแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ <laughs> ได้การบ้านให้ไปอยู่ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ สุขกายสุขใจ ขอให้มีความสุขสวัสดี ยิ่งๆขึ้นไป สวัสดีค่ะ